ไถยกร่องเตรียมตัวปลูกแตงสวนใหม่เรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนใหม่ที่น้องบอยเตรียมจะปลูกแตง
เนื้อที่ตรงนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่ประมาณ1ไร่ภารกิจในมื้อนี้ที่เฮาจะเฮ็ดหลังจากยกร่องเรียบร้อยคือการเอาขี้ไก่มาโรยคลิปที่แล้วพี่น้องก็ได้เห็นแล้วว่าเฮาเตรียมขี้ไก่มา150กระสอบ150กระสอบนั้นบ่ได้ใส่สวนเดียวเด้ค่ะสิใส่ทั้งสองสวนทั้งสวนของน้องบอยและสวนของนาที่อยู่ข้างกันนั่นเองแต่ใดๆแล้ว150กระสอบนั้นบ่พอสำพี่น้องค่ะได้ไปเอามาเพิ่มอีก20กระสอบหลังจากที่เสร็จภารกิจยามเช้าคือการเก็บแตงไปส่งตอนนี้ก็เป็นเวลา
นั่นก็
13 นาฬิกาก็คือบ่ายโมงนั่นเองน้องบอยก็เตรียมตัวลงมาเพื่อที่จะไม่ใหญ่ขี้ไก่ตามจากการคำนวณของเฮาที่เคยใส่มาเฮาสิใส่ร่องละ6ถุงตอนนี้น้องบอยก็ได้ทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟขี้ไก่ไปทุกร่องทุกร่อง อันนี้ก็คือนานีของน้องบอยเองค่ะที่เพิ่นจะปลูกข้างกันเพิ่นกำลังหาวิธีที่สิแบกขี้ไก่ไปเสิร์ฟแบบง่ายๆเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิแบกเอาใส่ข้างละ4ถุงเอาแบกบ่ไหวบัดนี้เอาออกเอาออกอีกถุงนึงหน้าแบกไปบัดนี้เอาทวนทวนเอายางไปเลยเอาสู่เขาแม่สู่เขาพอแต่เสิร์ฟได้2-3ร่องเท่านั้นล่ะสิเป็นลมน้องบอยก็เลี้ยวหาสามีก็นึกว่าสามีหายไปไสที่แท้คุณสามีของฉันก็ไปเอารถอีแตกเพื่อที่จะมาใส่ขี้ไก่แล้วก็ขับรถอีแตกไปใหญ่เลยเมียจังสิบ่ได้เมื่อยฉันก็เลยบอกว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลยที่รักสองผัวเมียเขาก็ขนซอยกันขึ้นรถทวนๆส่วนคุณนากับแบกผู้เดียวรอขนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็พร้อมไปใหญ่ทันทีการใหญ่ของน้องบอยก็สิใหญ่เทียละ3ร่อง และการขับรถอีแตกไม่ใหญ่แบบนี้ห้ามเหยียบร่องเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวมันจะยุก็ถือว่าประหยัดแรงได้หลายกันเลยทีเดียวจ้าฮอดกับบ่เมื่อยจักเม็ดค่ะพี่น้องทั้งมวลค่ะได้ขี่รถอีแตกเดียงเดือเดียงด่างไปมวลคืออย่างนี้แป๊บเดียวก็ยายไปสุดร่องแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เฮายายไปสุดร่องแล้วเฮาก็ขับรถอีแตกขึ้นมามาเอาขี้ไก่ใส่รถอีกน้องบอยก็เลยออกความคิดมาไปยายรอบนี้น้องบอยสิขอยายให้มันครบทุกร่องเทียเดียวให้มันจบไปเลยค่ะเพราะว่าขี้ไก่มันก็เบาๆเองนะคะเพราะว่ายาย3ร่องเมื่อกี้น้องบอยยังคิดว่าแรงของน้องบอยยังสามารถที่จะโยนขี้ไก่ได้ไกลไปหลายกว่านี้อีกมันก็เลยมี7ร่องสุดท้ายน้องบอยยายให้มันครบ7ร่องในที่เดียวเลยจ้าในที่สุดน้องบอยก็สามารถยาย7ร่องครบในรอบเดียวเลยจ้าเก่งบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่เฮายายขี้ไก่ครบทุกร่องแล้วไปก็เป็นขั้นตอนโรยขี้ไก่ตามร่องแล้วค่ะเฮาก็ได้ซอยกันคนละไม้คนละมือเอายายยายยายโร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 ยซอยกันให้มันแล้วเร็วๆอยากสิบอกพี่น้องว่ากลิ่นนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยค่ะน้องบอยเลยอยากฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวไปอาบน้ำอาบในให้มันหล่อนโตสะอาดโตหอมห่วยห่วยทั้งเฮ็ดไปทั้งเหม็นไปค่ะพี่น้องแต่ว่าก็อดเอาเฮ็ดจังไดได้เนาะแนวมันสิเฮ็ดเห็ดแต่งเฮางามก็โรยไปเรื่อยๆ6ถุงที่เฮาเตรียมไว้ต้องให้มันพอดีเป๊ะๆเด้ค่ะพี่น้องค่ะอย่าให้มันเกินอย่าให้มันขาดเด็ดขาดระหว่างที่โรยไป3คนก็มีปูกับยาของน้องบอยมาซอยอีก2คนเป็น5คนมันก็เลยแล้วเร็วค่ะพี่น้องค่ะบ่ทันโดนเฮาก็ซอยกันจนว่าเรียบร้อยทั้งสองสวนโรยขี้ไก่เรียบร้อยแล้วก็บ่แม่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลูกได้เด้พี่น้อง ก็ต้องให้รถไถมาปั่นอีกรอบนึงเพื่อที่สิให้ขี้ไก่คลุกเข้าเข้ากันกับขี้ดินให้ครบทุกร่องพุ่นเด้เฮาจังสิสามารถเอาผ้ามาปูเพื่อที่สิเตรียมปลูกแตงต่อไป ในที่สุดภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮากะมาเก็บกระสอบเพื่อที่สิเอาไปคืนเจ้าของขี้ไก่ ในรอบต่อไปเฮากะจั่งสิมีกระสอบใส่ขี้ไก่มาอีก สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็มีเท่านี้ ภารกิจหน้าสิเฮ็ดอีหยังก็ฝากติดตามตอนต่อไปแหน่เด้อจ้า
ขอขอบใจ
แจมแกม